สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมปี 2025 เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มกันที่โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 36 เวลา 18 นาฬิกานิวคาสเซิลจะพบกับเชลซี เวลา 20 นาฬิกา 15 นาทีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด นอตติงแฮมฟอเรสต์จะพบเลสเตอร์ซิตี้ ท็อตแนมฮอตสเปอร์จะพบคริสตัลพาเลซและเวลา 22 นาฬิกา 30 นาทีลิเวอร์พูลจะพบกับอาร์เซนอล ทั้งหมดนี้ก็ถ่ายทอดสดทางทรูพรีเมียร์นะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีกันบ้างนะครับ ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 33 เวลา 20 นาฬิกา 30 นาทีไบเออร์เลเวอร์คูเซนจะพบกับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เวลา 22 นาฬิกา 30 นาทีไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตจะพบกับซังเปาลี และเวลาเที่ยงคืนครึ่งสตุ๊ตการ์ทจะพบกับเอาก์สบวร์ก ทั้ง 3 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต 1 โปรแกรมฟุตบอลลาลีกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 35 เวลา 19 นาฬิกาเลกาเนสจะพบเอสปันยอล เวลา 21 นาฬิกา 15 นาทีบาร์เซโลนาจะพบเรอัลมาดริด เวลา 23 นาฬิกา 30 นาทีแอตเลติกบิลเบาจะพบกับอาลาเบส และเวลาตี 2เรอัลเบติสจะพบกับโอซาซูนาทั้ง 4 คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางบีนสปอร์ต 3 โปรแกรมฟุตบอลกาโช่เซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 36 เวลา 17 นาฬิกา 30 นาทีอูดิเนเซ่จะพบกับมอนซาเวลา 20 นาฬิกาเวโรนาจะพบเลเช่ เวลา 23 นาฬิกาโตริโนจะพบอินเตอร์มิลาน และเวลาตี 1:45 นาโปลีจะพบกับเจนัว โปรแกรมฟุตบอลเอเรดิวิซีลีกของฮอลแลนด์ในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 32 เวลา 17 นาฬิกา 15 นาทีสโวจะพบโกเฮดอีเกิล เวลา 19 นาฬิกา 30 นาทีเฟเยนูร์ดจะพบ PSV ไอนด์โฮเฟน ทเวนเต้จะพบอูเทค เวลา 21 นาฬิกา 45 อาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมจะพบไนเมเกน และอาแซดอักมากจะพบโกนิงเกน โปรแกรมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกาโปรตุเกสในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 33 เวลา 21 นาฬิกา 30 นาทีเอสเตลาจะพบกับ AVS ฟูเตโบ เวลาเที่ยงคืนวิตอเรียกิมาไรจะพบฟาเลนเซ่ โมไรเลนเซ่จะพบเอสโตริน และเวลาตี 2ครึ่งบาวิสตาจะพบกับ FC ปอร์โต โปรแกรมฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 36 เวลา 18 นาฬิกาเรนเจอร์จะพบกับอาเบอร์ดิน โปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 35 เวลา 20 นาฬิกาซิวัสปอร์จะพบโบลุนสปอร์ เวลา 23 นาฬิกาเกสเตเป้จะพบฮาเตสปอร์ และเบซิกตักจะพบกับอาดานาเดมิสปอร์ โปรแกรมฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 31 เวลา 23 นาฬิกา 5 นาทีอัลชาบับจะพบอัลอาลี เวลา 23 นาฬิกา 10 นาทีดามัก FC จะพบอัลลาเอส เวลา 23 นาฬิกา 15 นาทีอัลทาวอนจะพบอัลคาดิซิยา และเวลาตี 1อัลอิติฮัดจะพบกับอัลไฟฮานะครับ เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลไทยลีก 2 กันบ้างนะครับ ในวันนี้ก็เป็นการเพลย์ออฟหาทีมเลื่อนชั้นนะครับ ซึ่งก็เป็นรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 เวลา 18 นาฬิกากาญจนบุรี FC จะพบกับมหาสารคาม FC คู่นี้นัดแรกก็เสมอกันก่อน 3-3 นัดนี้ก็มาดูกันว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทางทรูบอลไทย 5 โปรแกรมฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 16 เวลา 11 นาฬิกา 5 นาทีชิมิสุเอสพันจะพบมาชิดะเซเวีย คาชิมะแอนเลอร์จะพบคาวาซากิฟรอนตาเล่ เวลา 12 นาฬิกาเกียวโตเซงกาจะพบกับนาโกย่าแกรมปัส เวลา 12 นาฬิกา 5 นาทีอัมเบรเนียตาจะพบกับอุราวะเรดไดมอนด์ เวลา 13 นาฬิกาเซเลโซโอซาก้าจะพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส กัมบะโอซาก้าจะพบกับซันเฟรชเช่ฮิโรชิมา และโตเกียวเวอร์ดี้จะพบกับโชนันเบลมาเล่ โปรแกรมฟุตบอลเคลีกเกาหลีใต้ในวันนี้ก็เป็นนัดที่ 13 เวลา 14 นาฬิกา 30 นาทีเชจูยูไนเต็ดจะพบอุลซันฮุนได FC เวลา 17 นาฬิกากังวอน FC จะพบคิมซองซองมู และกวางจู FC จะพบกับชนบุฮุนไดมอเตอร์ โปรแกรมฟุตบอลเซกุนดาลิกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 39 เวลา 19 นาฬิการาซิ่งซันตาเดจะพบเรอัลโอเบโด เวลา 23 นาฬิกา 30 นาทีอัลบาเซเต้จะพบอูเอสกา เอลเดนเซ่จะพบมาลากา และเวลาตี 2เตเนริเฟ่จะพบราซิ่งเดฟอรอน และโปรแกรมฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมนีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ 33 เวลา 18 นาฬิกา 30 นาทีแรงเกนสบวกจะพบคาร์ลสรูไกเซอร์สโลเทนจะพบดัมสตัดและฮันโนเวอร์จะพบไกรเทเฟิร์กนะครับ และนี่คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ